มาครับวันนี้เราจะมาทำอาวุธชิ้นใหม่ของผมเราจะทำปืน ทำธนูไม่ใช่ทำธนูยิงธนูมานานแล้วหน้าไม้ก็ยิงบ่อยแล้วเบื่อ ทำปืนดีกว่าปืน มา เรียนมาแล้ว วิธีการครับก็ต้องเข้ามาที่โต๊ะครับนี่นะครับเลือกที่ weapon firearm นี่ขาดอะไรมี wood 20หนัง25มีแล้วขาด metal 95ไปหาเหล็กก่อน นะจะมีปืนได้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะ craft อะไรบ้างนะ มีปืนอย่างเดียวยิงไม่ออกก็ต้องมีกระสุนด้วยกระสุนก็เรียนมาแล้วเดี๋ยว craft กระสุนด้วย แล้วก็ เอานี้ด้วย scope ในการเล็ง มา จุดมุ่งหมายมาผมหาเหล็กมาใส่ไว้นี่แต่ยังไม่ได้เผา มีเท่าไหร่เนี่ย มี74เผาซะก่อน เผาไป เผาเผา เผาอีก มีไม้อีกไหม มาไม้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 โอ้ยเหล็กมีนี่เอ้ยแต่ไม่เอาใครก็เผาไว้เดี๋ยวหาว่าขโมย เราแต่ไม้พอ มา นี่ก็มีเหล็ก เก็บไว้ก่อนของคนอื่นเขาเผื่อเขาใช้เราทำเฉพาะของเราครับ เราก็เผาเหล็กจากเหล็กเมทัลนะครับให้มันกลายเป็นเหล็กก้อนก็ รอไป นี่เตานี้ รู้สึกผมใส่ไว้แล้วหรือเปล่าเอาใส่ไว้แต่ไม้เหรอ งั้นก็ แบ่งมาหน่อยแบ่งมาแบ่งมา แบ่งเหล็กมา เอา โอเค เผาไป ใส่เตาครับ ไฟมา แค่นี้ก็พอมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม้ไม่พอ โอ้ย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 โดนไฟ นี่มี70ก็ปล่อยมันเผาไว้ระหว่างนี้ก็ไปขุดเหล็กมาเผื่อไม่พอ ขุดเหล็กขุดหินขุดฟลินต์ต้องหมอนี่เลย ไปขุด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 วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ เซิร์ฟเวอร์จะ lag ไหมเนี่ย ถ้า lag นี่ขุดไม่ค่อยโดน วิ่งวิ่งวิ่ง หมดยุคที่ต้องมาเอา pickaxe หวดกันเองแล้วครับเมื่อยมือ ใช้ไดโนเสาร์ดีกว่าว่องไวกว่าการเยอะเบย เฮ้ยหินไปไหนหมดอะหิน เฮ้ยไม่ใช่หินนี่เหล็ก เหล็ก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  เหล็ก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  ชึบไม่มีนู่นไงนู่นไง เหล็กมันสีทองทองมันน่าจะเป็นทองซะมากกว่านะเป็นโกล โอ้ยเพียบเลยครับ ลืม อันนี้ก่อนเลย จัดเลย นี่แน่ เฮ้ยเอาเหล็กดิ เบอร์ลงเบอร์รี่อ๋อมันติดหินอันนี้ อันนี้ชัวร์นี่ไงมาแล้วครับ7เมทัล เอาเฮ้ย ทำไมไม่ติด ทำไมเหล็กไม่มา เหล็ก แหลกใช่ไหมเนี่ย เอาหางฟาดดิเอาหางฟาด นี่ไงได้แล้ว7โหแหลกมันแหลก นี่แน่ได้แล้ว เซิร์ฟแหลกต้องทำใจ นี่แน่ อ้าวน้ำหนักจะเกินแล้ววะ โอเคเดี๋ยวก้อนนี้แตกก็กลับได้แล้วครับ หรือเราต้องกลับก่อนแล้วเนี่ย พอกลับก่อนไดโนเสาร์เดินไม่ไหวแล้ว เต็มตัวครับน้ำหนักเกิน วิ่งลูกพ่อวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ใช้แรงงานสุดๆทั้งขี่ทั้งให้ทุบทั้งให้แบกของ เรานั่งเฉยๆสบายใจ ฮึบฮึบ โอ้ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ย สู้ๆสู้ๆ ขนเหล็กมาเต็มตัว ฮึบฮึบฮึบ โอ้จะถึงไหมเนี่ยชาตินี้ ฮึบฮึบฮึบ ต้องนั่งดีๆนะครับไอ้ตัวนี้ ขยับมากไม่ได้ข้างหน้าก็มีหนามข้างหลังก็มีหนามเดี๋ยวจะโดนเสียบเอา ไหนจะทำอานขนาดนี้ละ ทำให้มันหลบหนามหน่อยก็ไม่ได้ เอาอะไรหุ้มหนามไว้ บรรยากาศ ยอดเขาสวยงามซะเหลือเกิน ฮึบ ฮึบฮึบ จะถึงแล้วอีกนิดอีกนิดอีกนิดทนไว้ลูกโอเคแค่นี้แหละ แล้วเราก็ขนลงครับ เหล็กมาก่อนเลย เอาไปได้ไหม100 อันโอ้ยน้ำหนักไม่เกินเกินไหมไม่เกินเกินยัง เกินแล้วอ่ะ เอาไปครึ่งนี้ ก็ยังเกินอยู่เอาไปครึ่ง แหลกอีก ไม่เกินละ ฮึบหนักหนัก ยัดเข้าเตาหลอมนี่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้10เองเหรอ ใส่สักครึ่ง แล้วก็อันนี้ ข้างไหนเยอะกว่าทางนู้นน้อยกว่าเลย ที่เหลือก็รอครับ รอรอรอ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันใช้90กว่าอันเพิ่งได้อย่างละ10กว่าอันเอง ไปขนของลงดีกว่า เอาหินลงมา เบอร์รี่เก็บไว้ให้ไดโนเสาร์เรากินครับ โอ้ยโอ้ยหนัก เอาหินเก็บไว้ในนี้เผื่อไว้ทำซีเมนต์ ทุกอย่างในเกมนี้มีประโยชน์หมดนะครับ อ่ะตัวเบาขึ้นแล้วไปอีกสักรอบนึง ระหว่างที่รอหินมันเผา เป็นหินก้อนๆนะครับเป็นหินสำเร็จรูป วิ่ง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  ไปเร็ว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  พลังงานมันเยอะนะครับไอ้ตัวเนี้ยแต่มันวิ่ง ขามันสั้นอ่ะก็ต้องทำใจจะให้เร็วไปไหน ต้องใจเย็นๆนี่ก็สับเต็มสปีดแล้ว ตรงนี้ต้องไปหาของก่อนเรียกบอสแมงมุมออกมา เรียกออกมาฆ่าเล่นได้อะไรมั่งก็ไม่รู้จับมาขี่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยววันไหนได้ของครบแล้วจะอัดคลิปมาให้ดูนะครับไม่รู้ชาตินี้จะได้เรียกหรือเปล่า เอ้าหวด ได้เบอร์รี่ ไม่เอาเบอร์รี่ดิ เอาหางฟาด ฟาดอีก เอาอีกเอาอีก นั่นแหละแจ่มมาก โอ้เสือตกหน้าผา เอาให้โดนเหล็กดีครับเอาเมทัลนั่นแหละ10เมทัล7 5เอ้ยได้1เอง5นี่หิน ได้9จะเต็มอีกแล้วอ่ะเหล็กมันหนักมากเลย แป๊บๆก็จะเต็ม แหลกอีกแล้วแหลกแหลกแหลก หมด จริงๆไอ้ก้อนดำๆก็มีสิทธิ์ได้เหล็กนะครับเนี่ยหินก้อนดำๆเนี่ยแต่ว่าจะได้ obsidian ซะมากกว่า ซึ่งตอนนี้เรายังไม่อยากได้เราอยากได้เหล็กเดี๋ยวลองทีหนึ่ง นี่ไงได้เมทัลมา3ได้ obsidian มา6อ้าวบัง หินบัง หูยเพียบเลยก้อนเบลเลอร์เลยอ่ะเอาก้อนเล็กก่อน ให้มันหมดเป็นก้อนๆไป ได้เบอร์รี่ ได้เหล็กมา4มันน้ำหนักเกินแล้ว พอวิ่งไม่ออกแล้ว รอบนี้เหล็กจะเผาเสร็จหรือยังเนี่ย วิ่ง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  น่าสงสารจริง ขาก็สั้นโดนใช้งานหนัก ถึงแล้วลูกสู้ๆสู้ๆสู้ๆ ไม่มีอะไรให้เป็นของขวัญทั้งนั้นครับไม่มีรางวัล ใช้อย่างเดียว ถึงแล้วจะถึงแล้ว ข้างหน้าเองข้างหน้าเอง ฮึบฮึบฮึบ อีก29 20ป่ะวะ ถึงแล้ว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  จริงๆไม่ต้องรีบมาก็ได้ครับผมว่าเหล็กมันก็ ยังไม่น่าจะครบจำนวนมาก ได้มาเท่าไหร่รอบนี้83โอเคใช้ได้ เตาแรกนี่ได้21แล้วครับ ใส่เข้าไป เยอะไปเปล่า ไม่เป็นไรเราเอาแค่พอที่เหลือก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเก็บไว้ใช้ อันนี้20เป็น40กว่าละ อันนี้อีก19 60กว่า ก็ไหนๆก็ไหนๆ เอามาแค่นี้ก่อน แล้วก็เอามาอีก20 22เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย61 61อีก30ก้อน เดี๋ยวใส่รอไว้เลย พึบ มันต้องใช้เท่าไหร่นะ95ก้อนอีก34ก้อนได้ครับวูดมีแล้ววูดเอาในนี้แหละ หนังก็ใช้แค่25ไม่เท่าไหร่ครับหนักเหล็กอย่างเดียว ก็รอเหล็ก เผาไปแล้วกันเนี่ยมีเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้วิธีทางลัดนิดนึงอย่าไปบอกใครนะครับ <laughs> ผมจิกในตู้ ขอยืมหน่อย ไม่มีใครรู้หรอกเพื่อนผมไม่รู้หรอก จะรู้ได้ไง เอามา32ก้อน เอาขาดอีก2อีก อันเนี้ยได้ยังโอเคพอดีเป๊ะเลย ก็เดี๋ยวเอาที่เผาๆอยู่ไปคืนเพื่อนแล้วกันนะครับขโมยมา32ก้อน เริ่มทำ Weapon Firearm Metal เอาไปใส่ไปอีก2ได้แล้วครับไอเทม โอ้โหนี่ ไม่แหลกให้มันรู้ไป มีขึ้นแล้วถอยขึ้นแล้วถอยเป็นไง จึ๊ก ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง ถอย เรียบร้อยได้มาแล้วครับปืน This is ปืนใส่แทนหนังกระติกเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูดิดูดิ หยิบมาแล้วนี่เป็นไง เล็ง แชะแชะแชะใช่ดิปืนมันไม่มีลูก จะยิงได้อย่างไร ถ้างั้นเราก็มาดูกระสุนกันต่อ กระสุนครับที่ไหนวะ weapon นี่ไงกระสุนกระสุนใช้ metal 2ใช้ gunpowder 12 gunpowder เอาอะไรทำวะ ดูดิ gunpowder น่าจะในนี้ นี่ไง gunpowder gunpowder ใช้ spark powder 1ใช้ ถ่าน charcoal 1แล้ว spark powder ใช้อะไรใช้ flint 2 stone 1 flint ผมมีครับ stone 1ก็ได้18นัดอ่ะ18นัดก็พอ กดครับเอาไป เต็ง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  เต็ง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  เร็วๆสิอย่าแลกอย่าแลก เหลืออีกกี่นัดเนี่ย อีก7อ่ะรอสักครู่รอสักครู่ เต็ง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  โอ้โหมันมีถอยหน่อยไง เซิร์ฟเวอร์มัน lag อ่ะต่อไปก็ gunpowder ดินปืน craft ได้36เลยเหรอ มี36ก็36ก็36ครับออเลยใช้อะไรมั่งเนี่ยใช้ spark powder 1ใช้ถ่าน1โอ้ถ่านก็ใช้อันนี้แหละถ่านมีเยอะ36อ่ะรอไปสักครู่ครับ แหลกด้วยนี่เป็นไง ให้มันครับไป ผมเอามาแค่นี้ก่อนแล้วกัน8 gunpowder กลับไปดูโต๊ะนู้นใหม่ครับกระสุน Weapon armor gunpowder 10 12เลยเหรอ ไม่พอ แล้วก็เหล็กอีก2อันนี้กี่นัดเนี่ย gunpowder มาเพิ่ม ชึบ แล้วก็ เหล็ก อีก2เอาให้หมดเลย <laughs> เอาหมดเลยเอาหมดเลย มา ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ครับ ใช้ เหล็ก2 gunpowder 12นะครับ12อันนี้ก็ ทำได้แค่นัดเดียวดิกด craft item เป้งๆอ๋อมันจะได้มา2นัดครับ gunpowder 12กับเหล็ก2เนี่ยก็จะได้มา2นัด สรุปนัดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ gunpowder ประมาณ6แล้วก็เหล็ก1นั่นเองแต่มันให้ craft ทีละ2เหมือนบังคับ ลูกปืนเราก็มา ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง scope มัน craft ตรงไหน เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้กล้องส่องทางไกล เช็ค Navigator ไม่เกี่ยว Weapon นี่ไง scope ใช้ metal 40 คริสตัล20 stone 5 stone มี นี่ไงใส่ stone ได้แล้วคริสตัลเดี๋ยวขโมยในตู้ ใช้เท่าไหร่ล่ะไม่ดูอีกแล้ว metal 40คริสตัล20คริสตัลขอยืมก่อนนะครับเดี๋ยวผมขุดคืนให้ มาอีก23เหล็ก40เอาเลยแล้วกันยืมเดี๋ยวขุดคืนเดี๋ยวขุดคืนเพื่อนๆไม่รู้หรอก จะรู้ได้ไงว่ามันหายไป ชึบ ดู weapon แล้วก็อันนี้ ใส่เหล็กเข้าไปครับ ใส่คริสตัลเข้าไป นี่ไงได้แล้ว ครับ item เป่งปงเป่งปงเป่ง โอ้โหแหลกแหลกแหลกมีถอยมีถอย ได้ยัง ได้แล้วเลเวลขึ้นเลย ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแล้วมันใส่ยังไงวะ กดยัดไปด่าๆอย่างนี้แล้วกัน นี่ไงได้แล้วแล้วก็ กระสุนไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันใส่อัตโนมัติ กดเลข5ขึ้นมา นี่ไงปืนติดลำกล้อง ฟุ้งฟิ้งเล็งได้ด้วย มี2นัด แถวนี้มีตัวอะไรให้ยิงมั่ง ขอ test หน่อยขอ test หน่อยสัก2นัดตัวอะไรก็ได้หมูหมากาไก่ แมงมุมแมงมุมมดมด ไม่มีเลยวะเฮ้ย เดี๋ยว ก็เดี๋ยวปิดบ้านไว้ก่อนปิดบ้านไว้ก่อน อ่ะ ไป วิ่งหาตัวอะไรยิงก่อน2 นัด ปืนของเรานี่มีกล้องด้วย ให้สิ่งมีชีวิตแถวนี้ไปไหนหมดเนี่ย หาก่อนหาก่อนมันต้องมีดิ มันไม่มีตัวอะไรให้ยิงเลยเหรอ หาเร็วเฮลสิ่งมีชีวิต มีอยู่2 นัด ขอ headshot หน่อยเถอะ โอ้ยโอ้ยสูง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 เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เฮ้ยแถวนี้ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอเนี่ย ตามล่าหาเหยื่อครับ เหยื่อของกระสุน2 นัดของผม ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวติดบั๊ก <laughs> ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ลงไปข้างล่างดีกว่า เนี่ยปกติแถวนี้ ข้างบนมันก็ไม่มีนี่หว่า ต้องลงไปหน่อย หาเหยื่อหาเหยื่อ เหยื่อ2 นัด เร็ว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  เนี่ยลงมาแล้วเนี่ยลงเขามาแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เนี่ยลงภูเขามาแล้วเนี่ยสักตัวเร็วๆ กระตุกกระตุก นั่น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 ข้างหน้ามีบางอย่างเคลื่อนไหว นี่ อ๋อสโคปมันก็เล็ง ซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะครับมีระยะเดียว ไปใกล้ๆหน่อย มี2 นัด มันจะตายไหมอ่ะ ติดติดติด นะขี้แตกอีก นี่ละนี่ละ ปั๊บเขาให้ ดิโลครับ เอาหัวเอาหัว โธ่ เวนไม่ได้ใส่กระสุน อ่ะโอเค reload ยังเนี่ย reload แล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ อ้าวได้เลยเว้ยได้ เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะแต่ได้โปรไฟล์มันมาไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวดิ อย่าพึ่ง ไปไหนแล้ว อีกนัดล่วงไม่ล่วง ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเว้ยหมดกระสุนหมดวิ่ง วิ่งวิ่ง ไปไหนอีกละหายหาย ขออนุญาตกินอาหารนะครับ หิวหิว ตายเปล่าวะเมื่อกี้ ไม่มีแล้ววะ ปืน2 นัด ตายเว้ยเอ้ย2 นัดตาย ขุดเลยนี่แน่ บังอาจจะมากินฉันเหรอบังอาจมากบังอาจ แหลกอีกเด้ อาจจะได้ไหมเนี่ย ผมไม่เอาก็ได้ฟะ อ่ะก็จบไปครับกับการทำปืนกระบอกแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปทำอะไรเล่นดีวะวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกด Subscribe ด้วยไปนะฮะบ๊ายบายครับ